อ่าทุกวันชาติเราก็ต้องขึ้นวันชาติวันสำคัญทางศาสนาเราก็ต้องโพสต์เนาะ
เออ
อ่าวันนี้วันวิสาขะวันออกพรรษา วันนู้นวันนั้นวันนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยวันวันวันพระวันโกน
อืม
อ่าวันวันอ่าอะไรอ่ะ เขาจะต้องขึ้นกันอ่ะ วันพระใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
แล้วถึงวันที่ ของสถาบันเราก็ต้องขึ้นถวายพระพร
ครับ
ไม่เคย
คือหลังๆเนี่ยผมไม่ดูแล้วแต่ก่อนจะดูว่าพรรคไหนขึ้นพรรคไหนทุกพรรคเขาขึ้นหมด
ไม่เคย
มีพรรคเดียวไม่เคยขึ้น
ไม่เคยท่านผู้ชมว่ามีพรรคเดียวที่ไม่เคยขึ้น
จะห้า
ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่เราเก้าแสนกว่าเนี่ยคุณคิดว่าถ้ามีพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ไม่เคยขึ้นถวายพระพรเลยเนี่ย
เอ่อ
พรรคนั้นเป็นยังไงฮะ คุณคิดว่ายังไงฮะ เอาไงฮะ
คือมันเหมือนกับที่สวคนหนึ่งบอกดิฉันก็รักชาติไม่ต่างจากคนไทยทุกคนนะทุกคนพูดได้หมดไงว่าพวกเราก็รักสถาบันนะจงรักภักดีนะแต่การกระทำของคุณนะ